โอเคผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ เค้กไอกันอีกเช่นเคยนะฮะ จริงผมอาจจะหายไปหลายวันนะครับผมก็คือพอดีแบบ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์ครับ <laughs> นั่นแหละทุกคน โอ้ ก็คือเอาจริงไม่ใช่ไม่มีคอนเทนต์หรอกผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะกลับมาลงเหมือนเดิมปกติแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีของใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับ ทุกคนชิ้นแรกนะครับจะเป็น ชุดตัวนี้นะครับผมชุดมันจะคล้ายๆเหมือนกระต่ายนะเหมือนเหมือนนักมายากลปะเนี่ย มีปืนใหญ่ข้างหลังด้วยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับชุดตัวนี้ก็จะมีของอยู่ห้าชิ้นนะครับทุกคนจะเป็นทรงผมตัวนี้แต่ว่าทรงผมตัวนี้ส่วนมันเคยมีแล้วปะแต่ว่าเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนเออแต่ว่าคนน่าจะคนละทรงแหละแต่คล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีผ้าปิดตานะครับผมที่มีหูกระต่ายนะแล้วก็ตาเป็นไฟนะครับทุกคนไอ้ชุดตัวนี้ก็จะคล้ายๆชุดโจ๊กเกอร์นะครับมีอะไรที่อยู่ข้างหลังตัวนี้ด้วยนะครับมีห้าชิ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมาดูชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับมีห้าชิ้นเหมือนกันนะครับทรงผมสีแดงนี่ก็เหมือนจะคล้ายๆมีแล้วนะจะเป็นทรงแนวๆนี้นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็หน้ากากก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์หน้านะมีแต่พวกหน้าปิดปากหน้ากากประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเสื้อน่าจะสวยนะเท่มากเลยนะครับสวยนี่ประมาณนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะนี่เป็นไงไฟระยิบระยับตรงปลอกแขนนะครับประมาณนี้นะห้าชิ้นนะฮะต่อมาจะเป็นชุดเสื้อตัวนี้เดียวๆเลยนะครับผมเป็นชิ้นเดียวนะครับที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะในอาทิตย์นี้นะครับมีตัว อาร์ ข้างหลังนะนี่มีรอยสักประมาณนี้นะครับทุกคนมาดูชิ้นสุดท้ายนะครับไม่ใช่ชุดนะแต่เป็น skin ปืนนะครับก็จะเป็น skin ปืน เอ็ม สิบสี่ นะบวก damage สอง magazine หนึ่งแล้วก็บวกความแม่นยำหนึ่งนะครับผมนี่ประมาณนี้ซึ่ง stack อ่า damage สองของ เอ็ม สิบสี่ ก็เคยมีแล้วนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมใช้ลั่นสองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้บวกความแม่นยำมาด้วยนะไอตัวบวก damage สองตัวนั้นบวกแค่ damage เฉยๆนะครับผมประมาณนี้รู้สึกว่า เอ็ม สิบสี่ นี่มันจะมีหลายรูปแบบแล้วปะมี เอ็ม สิบสี่ หนึ่ง เอ็ม สิบสี่ สอง ด้วยนะในเกมที่ผมไปเล่นนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าความแตกต่างมันต่างกันยังไงนะครับผมแต่ว่าน่าจะดีนะทุกคนโอเคของใหม่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ โอเคทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาในคอนเทนต์เป็นเค้กไอหนึ่งวันนะครับผมเออล่าสุดเป็นตัวเองแล้วนะครับก็คือผมตั้งชื่อว่าเค้กไอเลยนะนี่นะทุกคนเห็นปะก็คือเราจะเอา ไอ ดี ตัวเนี้ยไปเข้าโซนนะครับแล้วมาดูกันว่าคนเขาจะยังรู้จักผมอยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครจำเค้กไอคนนี้ได้หรือเปล่านะคนที่แบบมอสาวแต่ว่าเออก็มอไปเฉยๆแล้วครับจริงๆก็แบบเป็นคนดีอะไรแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวเราลองเข้าโซนกันเลยดีกว่านะครับ ฟึบเข้ามาเป็นคนแรกแล้วก็สาวๆเข้ามาแบบสามคนนะครับรู้สึกว่าโซนฟรีสไตล์ใหม่นะครับจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาน่าจะเป็นแค่นี้ปะ นี่นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถนั่งได้แล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับทุกคน หามุมมองนะ หามุมมอง ซูมเข้า ซูมออก yes โคตรเท่เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็กดถ่ายรูปนะครับ โอเค ส่วนโซฟาก็ นั่งได้ปกติ เหมือนแบบนั่งรอสาวอะไรเงี้ย เอ้ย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  เอ้ย ลงไปลงไป ผมนี่คนชั้นสูงนะ นายต้องนั่งพื้นดิเฮ้ย เออ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร เอ้าสาวฟันเรียกว่ะ มันได้เวลาแอคของเราแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีใครรู้จักเราหรือเปล่า แต่ว่า ผมจะนั่งท่านี้จนกว่าจะมีคนสนใจ <laughs> มีปะ เฮ้ย ห้องสิบเก้าคนเลยนะ สิบแปดแล้ว เฮ้ย มีคนเดินมาหาเราคนหนึ่งเนี่ย โห เหยียบข้ามหัวไปอีก เยี่ยมเยี่ยม ไม่มีใครสนใจเราเลยทุกคน เสียใจมากเลยครับ <laughs> ไม่มีใครมาหาจริงดิ นี่กดร้องไห้ไปทีนึง <laughs> เออเย้คนนั้นนั่งบัลลังก์ว่ะ เฮ้ย ถ้านั่งบัลลังก์มันก็กดค้างได้ มานั่งแบบสี่คนน่าจะเท่ดีนะทุกคนว่าปะเฮ้ย สาวมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สาวมาแล้ว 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 เป็นไง ในที่สุด นี่ ในที่สุด ก็มีคนมาหา <laughs> เขาจะพิมพ์อะไร เฮ้ย เขาให้เรา เขาให้เรา นี่ เอาหัวใจไปครับ อ่ะเอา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 ต่อยต่อยต่อย <laughs> มีคนวิ่งมาต่อยอ๋อ เอ๊ะ หยอหยอหยอเอาเอาหัวใจ เอาไปเลยครับสองคน นี่ เอาให้คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย นี่ เป็นไง <laughs> คนหมอเหมาสอง เฮ้ย เขาแอดมาไม่ชุบใครเลย ใครวะ คนนี้เหรอ เอ้า รับแอดไม่ทัน ขอโทษนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยยังไม่กดรับ อ่ะอ่ะนี่นี่นี่ ให้ ได้ได้ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ เหมาสอง ได้ได้ อี ขอดอกไม้หน่อย นี่ ขอดอกไม้หน่อย เป็นไงทุกคน เขามีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ โอ้โห เสียดายมากเลยครับ พี่ขอบคุณขอบคุณด้วยคนนี้คนนี้คนนี้ไม่มีเหรอ ไม่ได้เอามา โอ้โห เสียใจ <laughs> เสียใจ ให้สิบดอก นี่ <laughs> ขอสักสองสามดอกไหม <laughs> ขำเลย สงสัยต้องเอาท่าขำมาแล้วมั้งเนี่ย โอเคเลย ไอ้ทุกคนทุกคน มันได้เวลา มันได้เวลา เดี๋ยวเราพิมพ์คำว่านี้กัน นี่ ออกช่องกัน ออกช่องกัน อี โอเคโอเค เอ้ยถือว่าได้ถือว่าได้เอ้ยยอยอ เขาน่าจะรู้จักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่เขาบอกได้ได้ เหมือนเขาจะไม่สงสัยอะไรเลยน่าจะรู้จักแหละโอเคทุกคนเค้กไอทำภารกิจสำเร็จ ห้องแรก ไปห้องต่อไป มาครับทุกคนรอบนี้ผมเปลี่ยนแนวแล้วผมแต่งแบบชิวๆธรรมดาธรรมดาไม่เท่ไม่อะไรมากนะครับ โอ้ยมีคนให้หัวใจด้วย <laughs> ไอ้ดอกกุหลาบ พอเดินมาเขาเดินหนีเฉยเลยอะทุกคน เอาเอาเอาพอหนุ่มกล้ามทองพอหนุ่มกล้ามทองยังไงครับ อะไรวนสาวเดินวนสาว นายไม่เอาเราเอาเองนะ อี เอาไปครับหนึ่งดอกอ้าวหาย อะไรครับเนี่ยสาวหาย เขาวิ่งไปหาวนกล้ามทองคนนั้นเฉยเลย เสียใจมากเลยครับ
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัด
จีบกันแล้วจีบกันแล้ว
กินฉัน
อ้าวมุดกันชิบหายหัวใจผมสลายฮะมุง
ความเจ็บเหล่านั้น ไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
เสียใจเอื้อ
แผล ในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึง ตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุด ไหล วันใด บอกตัวเองให้จำอย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งแผล ในใจ จะ
เฮ้ยเอาสาวกล้ามทองคนนี้ก็ได้ ผมคนธรรมดาจะจีบสาวกล้ามทอง ทุกคนว่าผมจะจีบติดปะ คนนี้ปะ ยอยอสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับผมมีอะไรจะให้ เอาไหม ให้ เฮ้ย เฮ้ยสาวให้ว่ะสาวให้ว่ะ เอาไปหัวใจหนึ่งดวงเออแล้วไงต่อนี่ไงเอาหัวใจไปหนึ่งดวงถ้ามีคนถ้าแบบมีผู้หญิงกดท่านี้แล้วเราเดินมานะ อายุเท่าไหร่ นี่สักพักโดนด่าแก่จังผมนี่ฮะกูยี่สิบเอ็ดกูแก่เหรอ เรายี่สิบเออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะ นี่ <laughs> ล่าสุดสาวเปิดก่อนว่ะสาวถามอายุผมละ จะ <laughs> ให้ดอกกุหลาบ ติงเธอจะร่วมรักกับเราไหม นี่เป็นไงคิมิโนโตะเลย เออ อ่าเอาไปหนึ่งใจ คนข้างหลังงอแง คนข้างหลังงอแง เฮ้ยเธอต้องกดท่าหัวใจสิเธอจะยิ้มทำไม เอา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  ตีหัวเฉยเฮ้ยทุกคนไม่มีใครรู้จักผมเลยผมอุตส่าห์ตั้งชื่อเป็นเค้กไอเลยนะเนี่ย คือก่อนหน้าเนี้ยเราไม่ได้ตั้งเป็นเค้กไอนะเราตั้งชื่อแบบปลอมชื่อปลอมตัวสารพัดแต่ไม่มีใครรู้จักเราเลย เอ้ยแต่ว่าคือปลอมตัวเขารู้จักเว้ย แต่อันนี้คือแบบอะไรวะคนเดียวคนเดียว มาคนเดียวครับพิมพ์เดียวไม่เป็นนะคนเดียวภาษาวัยรุ่นเฮ้ย มีลูกตาด้วยเหรอผ้านี้มันเห็นตาด้วยเหรอทำไมยังไม่นอน ไอ้เข้าทาง เหงา นี่ ตรงเทิงไม่ต้องปักละจีบสาวอย่างเดียวครับจังหวะนี้เขาชื่ออะไรโอเคบาร์บี้ชิบหายเขา add มา เดี๋ยวเฝ้าเฮ้ยเอาเรื่องนะจริงอ่ะ หีเมื่อกี้สาว add มานะแต่ผมไม่กล้ารับ <laughs> ผมคนดีเกิน เดี๋ยวเขาจริงจังกับผมอะทำไงจริง นี่ขอเบอร์หน่อย <laughs> คนดีคนดีขอเบอร์หน่อย <laughs> ทุกคนว่าเขาจะให้ไหมเฟซเอาบอกว่าเบอร์เบอร์รู้จักเบอร์ไหมเบอร์มือถืออะเออจริงๆผมก็แก่แหละสมัยนี้เขาไม่ขอเบอร์แล้วโคตรแก่ไอ้โคตรแก่เลยขอเฟซขอไลน์แล้วไอ้น้องไลน์ก็ได้มั้ง <coughs> เอานี้ดีกว่าขอที่อยู่หน่อย <laughs> ทุกคนว่าเขาจะพิมพ์ว่าอะไร สิบเอ็ดทับสองหมู่หนึ่ง โอ้โห จะไปรู้ไหมเดี๋ยวไปหา โอเคเลย โอเคไปละทุกคนเปลี่ยนห้อง โอเคทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองไปแชร์โลกดูนะดูซิว่าชื่อเค้กไอเนี่ยจะมีใครรู้จักไหมหรือว่าไม่มีคนรู้จักแล้วสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
นี่ไม่ได้ตึงๆวะไม่ได้ตึงๆป๊าบจะได้ไม่โทษ
ท่านมาจากไหนครับ
แชทโลกครับ
ชั้นโลกไอ้สันดานไหนครับ
เอ่อคนไหนอะ มาสเตอร์ครับคนชื่อมาสเตอร์
เออมันมันมาสเตอร์
หืม
มาสเตอร์ไมล์ปะอ่านถูกปะ
ทุกคน
ใครวะ
ถือดอกมั้ง
อืมเออไม่ถูกแหละทางนั้น
เขาเรียกว่า Master Dog ไม่รู้นะผมพูดไปเรื่อย
<coughs> อันนี้มาด้วยกันสองคนแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับพี่
อ๋อ
โอ้พี่พี่คนไหนพูดนี่พี่
หัวขาวครับ
เซลล์หัวเขาอะคนนี้พี่พี่โอ้โหโคตรตึงเลยพี่
ฮะ
หืม
เฮ้ยพี่ตึงพี่
ไม่ตึงครับไม่ตึงไม่ตึงหรอก
โอ้แรงแกนสองร้อยสามสี่ดาว
เดี๋ยวมันก็รีแล้ว
หืม
พี่ทำไมพี่ตึงเลยพี่
อือหือ
เดี๋ยวกูไปพี่เบสขจร
โอ้ย
เออ
คิวเดสไก่ครับคิวเดสไก่อัดตัวครับ โอ้นี่เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ แปลก
อย่างแก้ครับแก้
แปลก แปลกแปลกนะ
ใช่
อ๋ออันนี้คือเสียงกบใช่ไหมกบแถวบ้าน
ใช่ครับพี่ใช่
อ๋อกบแถวบ้านร้องแปลกๆเนาะ
ใจยาวพี่ใจยาว
เออเกินเกินเลยเกิน
ใจยาวด้วยพี่
เสียงกบทำไมกบตัวนี้มันร้องดังจัง ไหน
โอ้กบ กบหอมด้วยดิพี่ตัวนี้อะกบกบหอมด้วยว่ะพี่
<coughs> อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย อ๋อกบพร้อมแหละโอ้
หอมกุ้มเลยพี่หอมกุ้ม
ครับ
พี่พี่พี่รู้จักกบกบแดงไหมพี่
ไม่รู้ครับเฮ้ยเออหน้าเพื่อนเอาหนวดมาจากไหนอะ
หืม
อะไรนะพี่
หนวดคนชื่อมาสเตอร์อะไรนั่นน่ะ
เอามาจากอ่าตู้แรงแรงแรงโกพี่
ตู้แรงโกมันมาใหม่เหรอ
ครับพี่
อ๋อ
อืม
เฮ้ย ที่ว่ะ
เฮ้ย
ที่
เอ้ยพี่
ใช่เหรอ
ที่ที่ที่นี่มันถังห้าว
ใครวะคนนี้
เพื่อนเพื่อนมีท่ามีท่าที่ที่ไหม
ไม่มีเลยพี่ผมไม่ได้เติมในเกมผมเติมในชีวิตจริงอะดิ
เย้เติมชีวิตจริง <laughs> เติมทุกวันทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่พี่
ไม่หมดสักที
เออ
พาคนสีพลอยไปเอาไปละ
เอา
<laughs> มีท่าตึงๆไหมมีท่าตึงๆไหม
เขาเจ้าฮะ นี่ผมท่าตึงๆผมพี่
ไหน
นี่
เย้นี่นี่ท่านี้ก็ได้ เพื่อนอีกคนนะอีกคนนะ
ค่าอะไรวะ
ท่าอะไรก็ได้มีปะ
มีดิ
ไหน
เดี๋ยวนะ
โชว์หน่อยต้องโชว์แล้ว เออนี่นี่ เดี๋ยวผมพาออกช่องนะ
เอ้ยชุมช่องอะไรเด้อ
เออพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแล้วแต่งแต่งตัวหล่อๆพี่
เออผมพาออกช่องนะ แต่งตัวรอดิ
ช่องอะไรพี่ช่องคลอดเหรอ่ะ
เออไม่ใช่คนละช่องช่องนั้น
เอาละ
ออกแล้วไม่ได้เข้ารู้จักปะ
เอ้ยเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วไม่ได้ออก
ไม่ใช่ละอันนี้ รอยังรอยัง
อ่าพี่นี่นี่พี่ราชาพี่
เออ ถ้าให้ดอกกุหลาบนี่มันค้างปะ อุ้ยค้างเลยว่ะ
ค้างพี่ พี่พี่ท
หน้านี้ก็ค้างเหรอ
เอาคือค้างว่ะเอาคือค้างว่ะ
ำยังมาเนี่ยปรัดกู เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแน่นโซนพี่ตายไหมกูกูเฮ็ดบ่เป็นนะ
มันปรับใหม่แล้วมันปรับใหม่แล้วกดก็กดปั๊บก็ปล่อยไว้งั้นเลย ไหนลองกดดิเพื่อนลองกดดิ
มันทำ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีพี่
เอาแล้วก็บอกทำไม่เป็นผมก็นึกว่ามีท่าโอ้โห
ถ้าถ้านั่งบัลลังก์เดี๋ยว
เออถ้ามั่งมันลังได้ได้ได้ถ้ามันก็ได้นะ นั่งค้างเลยอ่ะ นี
ใช่เหรอ่ เอ๊ะอากาศอากาศ
โคเด้โคเด้ อีกคนมีไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหาก่อนพี่ พี่เสีย
ผมไม่เอามาเหมือนกันอ่ะ
Now I'm floating like a butterfly, stinging like a bee.
หนึ่งสองสาม
I earned my stripes. I went from zero to my own hero. You held me down, but I got
เอ๊ะ
แอคจ้า
up.
เอ
Already brushing off the dust.
อ
You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire. 'Cause
โอ้ย
เอ้ย
เสียงอะไรวะ
เอ้ย เอ้ย
ออกช่องเขาออกช่องเขาออกช่องเขา
เย้
เอ้ย้
เย
เอ้ยพี่พี่เอาเอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิ
ปักธงดังพัว
เอ้ย
เย้โคตรโคตรหล่ออะนั่งมันลังกับกระทงอะ
เออ
ครับ
เออเหมือนเหมือนเป็นเหมือนพวกพี่เป็นราชาเลยครับผมเป็นทหาร
เดี๋ยว ไอ้พี่
จริงจริง
<laughs> ผมเป็นเบ
ไอพี่เกินไปพี่เกิน เกินไปพี่พี่เกินไปละ
<laughs>
มังกรมังกรไปได้ไปได้กามท้องมาแอกกันนะ
ใช่ว่าผมมีผมมีพี่ผมแต่งตัวหล่อๆมาให้ผมดูหน่อยพี่
มัน
ฮะ นี่
เอาแบบว่าหล่อๆให้พี่
มันลอยยังไงอะผมก็ไม่รู้จะแต่งไง
แต่งตัวตึงตึงตึงเลยพี่
อ้าวเสียงกบมาอีกแล้ว <laughs> ว่าผมขอตัวละผมไปแล้วนะ
โอ้ยเอ้ยกูสมัครเลยเสียงกบ
เออ
โอเคพี่โชคดีมีชัยพี่
ไปแล้วครับ ครับ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับการไปเค้กไอก็ภารกิจล้มเหลวไม่มีใครรู้จักผมเลยนะครับเอ๊ะทำไมตอนแบบเวลาเราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้ทำคลิปแล้วแบบลงโซนเนี่ยมีแต่คนรู้จักนะแล้วแบบเจอคนปักธงกันใส่กันโคตรเดือดเลยอะแต่พอเราทำคลิปนี้เงียบหายกันหมดเลยมันรู้อะทุกคนมันรู้ว่าเรามาทำคลิปอะหาช็อตหาอะไรโคตรยากเลยนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครตัวใหม่หรือว่าพวกที่เขาปรับใหม่นะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะครับน่าจะเล่นใน สี่ วี สี่ ให้ดูด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ